ทุกคนมีใครรู้จักผลไม้นี้บ้าง นี่เดี๋ยวเด็ดให้ดูเลย นี่นะคะ น้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ เอ่อ น้องชื่อว่าหนามไข่กุ้งหรือว่าหนามไข่ปูเนี่ยแหละค่ะทุกคน ไหนมีใครเคยกินไหม เดี๋ยวผักขมจะเด็ดให้นะคะ อันนี้อร่อยมาก อุ้ยหล่น เนี่ยอร่อยมาก โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบออกเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวผักขมจะเด็ดเยอะๆนะ แล้วก็จะเด็ด แล้วก็เอามาให้ทุกคนดูกัน นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูต้นนะคะ ต้นมันจะเป็นหนามๆแบบนี้ค่ะ มันจะเหมือนต้นแบบ เอ่อบลูเบอร์รี่ก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันอร่อยมากนะคะทุกคน พอมันสุกเต็มที่แบบนี้เนี่ย มันจะออกรสชาติหวานๆค่ะ เดี๋ยวผักขมจะชิมให้ดูกันนะ เนี่ยค่ะทุกคน ทุกคนก็จะเห็นว่ามันแบบมีแบบตามแถวเนี้ยเยอะมาก อันนี้คือต้นมันเคยแบบ เคยมีอะไรอะเมล็ดตกแล้วมันก็ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ พวกหนูไม่ได้ปลูกเลยค่ะเนี่ย อยากให้ดู ฝั่งนู้นก็มีค่ะ ส้มๆนั่นก็คือใช่หมดเลย อันนี้ก็เยอะมากทุกคน เยอะแบบเยอะมาก กินไม่หมดเลย เดี๋ยวพาไปเด็ดกัน ต้นข้างบนนี้ แต่ว่าข้างบนนี้จะไปยังไง หนามเยอะมากเลย ลูกที่มันโตเต็มที่แบบนี้แล้วมันจะออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆอมหวานแล้วบางลูกก็จะหวานเลยค่ะ ส่วนบางลูกเนี่ยที่มันยังไม่เต็มที่ อันนี้ก็เต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าบางลูกที่แบบว่ามันยังไม่เต็มที่อะค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกคนแบบนี้มันยังโตไม่เต็มที่นะ อันนี้ถือว่ายังเล็กอยู่ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆ ใครที่ชอบเปรี้ยวๆกินแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ถ้ามันโตเต็มที่แบบจริงๆแล้วอะไรเงี้ยมันจะหวานมากๆ โดยเฉพาะลูกนี้ แต่ลูกนี้แอบโดนแมลงแทะ แมลงแทะกินไป เออ แมลงแทะกินไปนิดหน่อย แต่ก็กินได้ค่ะ อืม อืม อันนี้อร่อย ทุกคนสามารถดูได้จากอันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นแบบที่ยังไม่โต แล้วก็ยังเขียวๆอยู่ ซึ่งแบบนี้เราก็สามารถปล่อยได้แบบ สองสามวันก็กินได้แล้วค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์ แต่เนี้ยอีกสองวันก็น่าจะกินได้แล้วค่ะ แบบต้นหนึ่งมันมีเยอะมากๆเลยทุกคน ให้ดู อันนี้เป็นผลของมันลูกของมันหมดเลยนะคะ คือต้นหนึ่งเนี่ยแค่ปลูกแค่ต้นเดียวอ่ะ ก็พอกินแล้วค่ะ อันนี้หอมๆหน่อยเพราะว่าพอขมขึ้นจากด้านล่างมานะแบบ จะบอกว่าเหนื่อยมากแล้วก็ดูวิวค่ะ วิวดีมากทุกคน ขึ้นมาแค่นี้ก็ทำเอาหอมเหมือนกัน นี่ถ้าสมมุติว่า ไม่ใช่สมมุติแล้วแหละ แต่ว่าถ้าใครไปทำไร่ข้างบนเนี่ย ใครที่ยังไม่เคยมาบอกเลยว่าหอมแน่นอนค่ะ ปีนี้ก็ทำไร่ตรงนี้นะคะ แต่ว่า เอ้ย ปีที่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็น ปีนี้เนี่ย พวกเราทำข้างบนแล้วค่ะ เดี๋ยวไปถึงข้างบนก็จะถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ อ่า นี่เลย ผมเพิ่งบีดสิวไปนะ <laughs> นี่ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ แบบ เออ แล้วก็อะไร แต่ว่ามันอร่อยมากนะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวให้ชิมให้ดูเลย <laughs> อืม ทุกคนมันจะมี texture แบบ เออเหมือนเรากินอะแล้วมันจะละลายในปาก อันนี้คือแบบจริงๆเลย คือแบบอยากให้ทุกคนได้มาลอง แล้วแบบว่าที่บ้านทุกคนอะทุกคนเคยกินบ้างไหม หรือว่าทุกคนแบบเรียกว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วผมจะบอกว่ามีเยอะมากช่วงเนี้ย ช่วงนี้มันมีเยอะมากแบบว่า เยอะจนแบบกินไม่หมดอะเนี่ยพอผมมาได้ทุกวันพอผมก็เด็ดกินทุกวันเลย เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูกันนะ ด้านบนแล้วนะ จะบอกว่า ลมพัดดูดูผมค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนี่ อันนี้ปีนี้เราทำตรงนี้นะคะ นี่ ทุกคนได้ยินเสียงรถใช่ไหม ถนนอยู่ข้างบนค่ะ นี่ ปีนี้เราทำตรงนี้ค่ะ ทุกคน ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นตลอดอยู่แล้วค่ะ ว่าผมมาจะ ปีนี้ก็จะมาทำไร่ตรงนี้นะคะ ซึ่งวันนี้พวกเราก็มาขุดทางค่ะทุกคน มาขุดทางเพื่อจะให้ ปลูกดอกหอมได้ค่ะ เสียงรถก็จะดังๆหน่อยเพราะว่านั่นแหละค่ะ ถนน ถนนอยู่ข้างบนนี้เองค่ะ แต่ทุกคนสงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมพวกเราถึงขึ้นจากด้านล่างมาไม่มาจากข้างบนนะ ก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในในคลิปหน้าดีกว่า โอเคไป เดี๋ยวเราจะไปทำไร่กันนะคะ เดี๋ยวพวกผมจะไปทำไร่แล้วนะคะ ทุกคน ก็ บ๊ายบาย นี่ทุกคนแล้วก็ใส่หมวกพร้อมแล้วนะ มาทำงานกัน อ่า มาขุด มาขุดให้ทุกคนดูนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูยาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำอ่าคลิปแยกออกมาอีกทีนะ นี่เดี๋ยวจะขุดให้ดูก่อนนะคะ นี่เราก็จะขุดง่ายๆเลยค่ะ ทุกคน ขุดง่ายๆให้พอเดินได้ แต่ว่าที่มันใช้เวลานานหน่อยเพราะว่ามันจะมีตอไม้หรือว่ามีต้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยรากไม้อะค่ะ ทุกคน เราก็เลยแบบว่าต้องใช้เวลาแบบ อย่างเช่นเนี้ย พอผมเจอตอไม้ละ ผมก็ต้องขุดตอไม้ออกอีก นี่ นี่